ใช่ครับ
ส่วนใหญ่อะครับก็จะมา discuss เอาเป็นเอาตายกันนะสายธรรมของเราเนี่ยเป็นปัญหาเยอะมากเนาะพอรู้ธรรม แล้วก็ <laughs> ว่าสามใครถูกกับการอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นเป็นจุดมุ่งหมายที่แบบโห จะเรียกอะไรนะคนที่ศึกษาธรรมะทะเลาะกันมากที่สุดอันนี้เป็นวลีที่ได้ยินมานานแล้วนะครับได้ยินมานานแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยซึ่งท้ายที่สุดไม่ก่อเกิดต่อใครเลยตัวผู้
อ๋อ มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วพี่หนึ่งเรื่องเรื่องของวินัยธรกับเอ่อธรรมธรเนี่ยธรรมกถึกกับวิเอ่อวินัยธร เพราะว่าเอ่อจะเอาหลักเกณฑ์ใช่คือสุดท้ายมันอยู่ที่มันอยู่ที่ตัวชี้วัดนะครับว่าใช้อะไรเป็นตัวชี้วัดดังนั้นแหละจึงมีการเอ่อถกเถียงมีการถกสนทนากันเกิดขึ้น
อืมสมัยพุทธ
ก็คืออย่างเช่นเอ่อธรรมกถึกก็จะเอาพระสูตรเป็นเป็นที่ตั้งส่วนวินัยธรก็จะเอาเป็นเอ่อเววินัยเป็นที่ตั้งมันก็เลยเกิดเอ่อเกิดกระบวนการที่ที่ที่วัดอ่า สรุปกันไม่ได้ครับพี่เน่ง <laughs> คือประมาณนี้ด้วยครับ
อืมสมัยพุทธกาลแล้วใครเป็นคนตัดสินนะครับหลวงพี่
เอ่อครั้งนั้นก็แม้แต่พระพุทธองค์เองก็ไม่สามารถตัดสินได้พี่เนี่ยเพราะว่าไม่ฟัง จนกระทั่งพระพุทธองค์จะต้องหนีเอ่อหนีไปเข้าพรรษาที่เอ่อที่ป่า ปาริลายะที่ช้างเอ่อเอ่ออุปสมเอ่อที่ที่ที่ช้างอุปถากพระพุทธองค์ครับ จนกระทั่งขนาดนั้นโดยที่มีการคว่ำบาตรเกิดขึ้นคือโยมเขาไม่ใส่บาตร โยมเขาเอ่อญาติโยมทั้งหลายก็ไม่ใส่บาตรแล้วก็จนกระถึงขั้นวิกฤตก็เลยมาคุยกัน อันนี้ครับจนถึงขนาดนั้นเลย เหมือนจะค้างนะพี่หนึ่ง
อ๋อ อ๋อแสดงว่า เดี๋ยวนะเน็ตมันจะดูค้างๆได้ยินไหมครับกลับไหม
ได้ยินครับได้ยิน
ค้างๆกลับไหมนะกลับมาไหม ได้ยินไหมหลวงพี่ได้ยินไหม ฮัลโหลได้ยินอยู่ไหมได้ยินอยู่ไหม
พี่หนึ่งได้ยินไหมครับ
ฮัลโหล กลับมาแล้วกลับมาแล้วได้ยินไหมครับหลวงพี่
ครับได้ยินครับ
หลวงพี่ได้ยินไหมครับ
ได้ยินอยู่
อ้าวโอเคกลับมาแล้วกลับมาแล้วโอเคเน็ตโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพี่เสถียรใช่ไหมเดี๋ยวผม switch host ดีกว่า
ได้ครับได้ครับเสถียร
เดี๋ยว เดี๋ยวนะผม switch host ฮะ เดี๋ยวนะ มัน แล้วเดี๋ยวหลวงพี่สวิตช์กลับมาเป็นให้ผมเป็น co-host ใช่นะ
ครับ
เพราะว่าดูสัญญาณเน็ตผมแล้วน่าจะ น่าจะทำแม่งทำแม่งเดี๋ยวจะหลุดไปก่อน ผม switch host ให้หลวงพี่แล้วหลวงพี่ make co-host ให้ผมนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวนะ iPad นี่อาจารย์พี่เดี่ยวฮะ iPad ถ้าผมจำไม่ผิดอาจารย์พี่เดี่ยวครับ เปิดเผยตัวหน่อยครับอาจารย์ เรียนเชิญนะครับ iPad นี่ใช่ใช่ไหมถ้าถ้าไม่ใช่นี่ขออภัยนะฮะท่านที่ iPad เพราะของอาจารย์ของเราฮะอาจารย์พี่เดี่ยว
อาจารย์ค่ะ อาจารย์ค่ะไม่ใช่ค่ะพอดีว่าอาอาจารย์หมอบอกว่าให้เข้าด้วยค่ะ
โอเคโอเคครับขอโทษครับขอโทษครับ
กำลังเรียนมจรปริญญาเอกค่ะอาจารย์ค่ะ
อ๋อโอเคครับ
โอ้
อ๋อโอเคครับครับ
ครับเชิญก่อน
เข้ามาเยอะนะ นะครับ เข้ามาเยอะและ
กำลังเข้ากันมาเรื่อยๆครับ
อ่าเดี๋ยวรอรอก่อนก็ได้ครับเราก็คุยอาจารย์พี่เดี่ยวมานึกว่าอาจารย์พี่เดี่ยวขอขออภัยนะครับเมื่อกี้ไม่ไม่ได้ฟังโทรศัพท์ ก็น่าจะเป็นทั้งนิสิตด้วยและทั่วๆไปด้วยในกลุ่ม ที่สนใจ ตรงนี้นะครับก็กล่าวต้อนรับอย่างเป็นไม่อย่างไม่เป็นทางการแล้วกันเดี๋ยวค่อยค่อยกล่าวอีกครั้งนะครับสำหรับทุกท่าน หัวข้อวันนี้ก็ท้าทายนะ ท้าทายกับ นะ พอเกี่ยวกับพุทธศาสนาเมื่อไหร่แล้วมีเนาะหลายมิติเนาะ ท้าทายซึ่งระยะเวลายี่สิบแปดมั้งมีการ discuss กันนะฮะกับ
ครับ
บุคคลที่มีชื่อเสียง
อืม
ถ้าหลวงพี่ถ้าใครถ้าเขานิมนต์หลวงพี่ไป
คือ
discuss กับอาจารย์เบียร์นี่จะเป็นยังไงเนี่ย
โอ้ไม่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 กล้าครับ เพราะว่าเอ่ออีกส่วนหนึ่งก็ก็ในความเข้าใจหลักธรรมนะครับก็ก็อ่า
บางที
ฟังมาบางส่วนบ้างคืออาตมาไม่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 ค่อยได้ฟังเป็นเป็นเป็นแบบ เอฟ ซี ติดตามอาจารย์เบียร์เลยครับแล้วก็อาจารย์นัทด้วยนะครับอ่าทั้งสองท่านก็ไม่ไม่ไม่ได้ใกล้ชิดแบบเชิงลึกดังนั้นก็อาจารย์เบียร์ก็ก็ได้ได้ฟังตามกระแสบ้างครับที่หนึ่งก็คือผ่านผ่านตามกระแสเพราะส่วนใหญ่เนี่ย ทาง เอฟ ซี ส่วนใหญ่ก็จะตัดมาช่วงๆอ่าเราเราไม่รู้บริบทแบบตั้งแต่ต้นจนจบว่าท่านจะกล่าวอะไร อันนี้คือแบบเราจะไปตัดสินยากมากว่าอาจารย์เบียร์ท่านกล่าวถูกหรือผิดอันนี้ครับ <laughs> เราไม่กล้าไปตัดสินอย่างหนึ่งเพราะว่าบริบทของท่านแล้วท่านให้นิยามว่าอย่างไร แม้แต่เหมือนถ้าถ้าจะยกตัวอย่างเช่นเอ่ออิทธิบาทสี่เราจะได้ยินกันเยอะมาก อิทธิบาทสี่ในมหาวรรคของของอ่าพระไตรปิฎกอะครับ แต่ละ อิทธิบาทสี่เนี่ยพระพุทธเจ้าก็ตรัสในบริบทไม่เหมือนกัน บางที่ก็ตรัสให้พระภิกษุ บางที่ก็ตรัสให้ญาติโยม บางที่ก็ตรัสให้พระมหากษัตริย์ อันเนี้ยครับจึงจึงแบ่งออกเป็นรู้เลยว่าท่านปรับเลเวลไม่เหมือนกัน และกลุ่มเป้าหมายไม่เหมือนกัน ถ้าเราพูดในภาษาวิชาการนะพี่หนึ่ง ก็เลยบริบทไม่เหมือนกันพอบริบทไม่เหมือนกันเราจะตัดสินกันว่าที่โน้นก็อิทธิบาทสี่นี่ก็อิทธิบาทสี่มันไม่เหมือนกันครับแม้แต่อิทธิบาทสี่เองก็ยังไม่เหมือนกันได้
อืม โอเค แสดงว่า แม้ภาษารุ่นเขาเรียกเวลนะแสดงว่าเวลของหลักธรรมนี่บางทีใช้กับใคร ใช้วัตถุประสงค์อะไรด้วยซ้ำแต่หลักๆก็มีมีความหมายกลางๆอ่ะที่เราเข้าใจหลักธรรมที่แปลมาแล้วเข้าใจได้แหละแต่การใช้งานอ่ะเหมือน
ใช่ ใช่
เหมือนถ้าอนุบาลเรียนกอไก่ก็อย่างนี้เรียนประถมกอไก่ก็อย่างนี้แต่ด็อกเตอร์ก็เรียนกอไก่ในรูปแบบเออมันคือกระบวนการเอาไปใช้งานใช่ไหมครับหลวงพี่
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ถูกต้องครับดังนั้นก็เลยอ่าแต่ถ้าจะแบบเวทีดีเบตเนี่ยโอ้ จะต้องเถียงกันยาวเราต้องเอามาตรฐานมาอ่ะเรามาวัดกันด้วยอะไรก่อน
อืม
อ่าใช้ไวยากหลักไวยากรณ์ไหมหลักอภิธรรมไหมหลักวินัยไหมหลักพระสูตรไหม
อืม อืม
หลักอะไรอะไรก็ตาม เอาสักหลักหนึ่งแล้วก็มาพูดกันมันจะมันจะได้เข้ากรอบได้เข้าประเด็น ว่าอะไรใครเข้าใจได้ในประเด็นนั้นๆมากกว่าแต่ถ้าเราพูดในมุมกว้างแบบว่า อันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะแต่ถ้าคำนี้มาอ่ะไม่ไม่ไม่พูดแล้วโอเคนั่นเป็นความเห็นส่วนตัว
อ่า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 โอเคมันเป็นการ เป็นการ protect นะมันเป็นการ protect พอเราบอกว่าถ้าความเห็นส่วนตัวเนี่ยโอเคก็เป็นเห็นของท่านนะแต่ถ้าเรากล่าวอ้างถึงตัวอะไรก็แล้วแต่อ่าไม่ว่าจะพระไตรปิฎกหรือแม้กระทั่งพุทธธรรมก็เออพูดถึงท่านสมเด็จพระประยุทธ์โตนั่นนะก็ต้องตรงตรงไหนหน้าไหนอย่างไร มันเป็นมันเป็น
ครับ
nature ของพวกเรานะคนเข้ามาส่วนใหญ่ถ้าเป็นอ่าเราเรียนปโทปเอกอ่ะเรื่องเรื่องนี้สำคัญนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะต้องให้ความรู้ว่าพอเราเรียนปโทปเอกเราทำงานวิจัยแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการอ้างอิงอันนี้แหละครับถึงถึงจะบอกว่าสิ่งที่เรา ข้อมูลที่เราได้มามาจากที่ไหนเพราะฉะนั้นมันจะมันจะใส่ความเห็นไม่ได้เลยนะครับเราทำงานเรื่องงานวิจัยเนี่ยมันแทบน้อยมากเราแค่เป็นผู้ผู้รวบรวมแล้วกันเนาะผู้รวบรวม
อืม คือส่วนใหญ่อะครับอ่าถ้าจะเห็นอ่าตามนิสิตมจรนะครับถ้าถ้ายกตัวอย่างนิสิตมจรก็จะอ้างจากพุทธธรรมเป็นส่วนใหญ่นะ แต่ทีนี้ในพุทธธรรมเองอะครับพอเราไปดู reference ของท่านปอประยุโตอะครับอ่าพระพุทธคุณเนี่ยท่านไม่ได้ reference อะไรนะนอกจากบาลีพระไตรปิฎก reference ท่านคือพระไตรปิฎกบาลีล้วนเพราะว่าท่านแปลเองได้ท่านจำแนกเองได้ท่านรู้คือท่านอ่ะเชี่ยวชาญในพระไตรปิฎกอยู่แล้วแล้วเราไปอ้างท่านอีกทีหนึ่งโดยที่เราตีความหมายจากท่านนะไม่ได้มีไม่ได้ตีความหมายจากต้นฉบับ
นะ
เพราะว่าท่านจะอธิบายในหลักต่างๆเนี่ยท่านจะ
อืม
reference พระไตรปิฎกว่าพระไตรปิฎกอธิบายแบบนี้อ่าท่านจึงอธิบายแบบนี้อันนี้ครับเราต้องเห็นตรงนั้นด้วยครับ
โอ้โห เออ ก็เนาะที่ท่านก็ถึงเป็นครูบาอาจารย์ของพวกเราเนาะในมจรนะครับแล้วเราก็เรียน
ใช่ครับ
ทั้งปโทปเอกเนาะเราเรียนเรื่อง หลักธรรมเนี่ยเราก็ reference จากพุทธธรรมแล้วก็มีทั้งอะไรนะเป็นเหมือนเขาเรียกเป็น dictionary ใช่ไหมเป็นศัพท์อ่าก็จะมีเอามา
ใช่
reference ซึ่งซึ่งสำหรับ ใครที่อ่าที่เข้า มานะครับที่เราไม่ได้เรียนที่ท่านไม่ได้เรียนมจรเนาะท่านอ่าอธิบาย คร่าวๆเนาะของเราของมหาลัยเราคือเรียกว่ามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเนี่ยเราย่อสั้นว่ามจร เราเราก็จะเรียนเนี่ยครับเรื่องของหลักธรรมด้วยบวกวิทยาการสมัยใหม่ซึ่งซึ่งก็เกี่ยวหัวข้อวันนี้ครับที่ที่จะค่อนข้างอ่า โอเคแล้วเดี๋ยวเราขอ record แล้วเปิดเป็นทางการดีไหมครับหลวงพี่เข้ามาพอสมควรแล้วทุ่มกว่า
ครับ ครับ
ดีไหมดีไหม
ก็ขอมอบอ่ามอบเวทีให้พี่หนึ่งดำเนินการเปิดเวทีเลยครับ
โอเคครับเดี๋ยว record หลวงพี่ record ด้วยก็ได้นะผม ก็ record
Recording in progress.
นะครับเป็นทางการนะครับอ่ะกราบนมัสการครับพระปัญญานันทะครับ เราเรียกกันสนิทนะฮะเราเรียกพระอาจารย์ว่าหลวงพี่แต่พวกเราเรียกว่าพระอาจารย์ก็ได้นะครับเพื่อเป็นกันเองนี่คำว่ากันเองนั่นหมายความว่าเราพยายามจะร่วมสมัยมากที่สุดนะครับทุกท่านว่าเอ๊ะพระฆราวาสพูดภาษาอย่างนี้ได้หรือเปล่าสำหรับใครที่ไม่คุ้นเคยนะครับเอ่อเอาเอาเป็นว่าเราเราพยายามลดช่องว่างเก็บ เราความเคารพคำนับถือเหมือนเดิมนะครับแต่วิธีการสื่อสารนะเป็นความสนิทคุ้นเคยแต่เราก็ไม่ได้ปฏิเสธเรื่องความสำรวมนะครับทุกท่านจะได้เข้าใจตรงนี้ถูกโอเคขออนุญาตแนะนำตัวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ แบบนี้กันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ในส่วนตรงนี้กันสั้นๆนะครับว่าเอ๊ะมาจัดสัมมนา คืออะไรอย่างไรนะครับ เอ่อ เห็นเห็นชัดใช่ไหมครับพระอาจารย์
เห็นเห็น
ปัญญาเห็นชัดเนาะอ่าโอเค ชื่อชื่อหัวข้อก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยอธิบายที่ไปที่มาว่าทำไมผมต้องจัดเรื่องนี้นะครับให้ทุกท่านทราบนะ พุทธปัญญานุภาพ สำหรับคนที่เดาออกน่าจะเดานะฮะว่าพระอาจารย์ปัญญาผมคืออานุภาพนะนั่นมันเดี๋ยวให้ท่านปัญญาท่านได้ขยายความเรื่องสมาร์ทคำว่าใช้ได้อย่างไร อันนี้ก็คือตัวผมเองนี่เป็นลูกศิษย์อาจารย์พี่เดี่ยวนะครับถ้าใครรู้จักอาจารย์พี่เดี่ยวก็คือเป็นอาจารย์ท่านสอนเรื่องของระเบียบวิธีวิจัยนะครับวิทยาเป็นการสมาร์ทคำเริ่มต้นด้วยพุทธศาสนาก่อนแล้วท่านปัญญาและตามด้วยผม เราสมาร์ทคำเป็นพุทธปัญญานุภาพเนี่ยเป็นคำที่ค่อนข้างสวยงามนะครับที่ ที่ ลอกเลียนวิธีคิดแบบ เอ ไอ นี่ เอ ไอ มันอาจฉลาดล้ำเราก็เราก็ใช้มันแหละใช้ไปใช้มาเราก็ใช้วิธีของมันว่าเฮ้ยใช้คำแบบนี้ เอ ไอ จะใช้คำแบบไหน ก็เลยได้เป็น Buddhist Wisdom นะ Class เอ ไอ นะครับเป็นประยุกต์ใช้ เอ ไอ เพื่อการศึกษาพุทธศาสนาซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะได้ความรู้เต็มๆกับท่านปัญญานะครับพระปัญญานันทะนะครับท่านจะให้ความหมายเชิงลึกซึ้งหรือวิธีการนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือกำลังจะบอกว่าที่เกิดขึ้นในวันนี้ เรื่องเวลาไม่จำกัดนะครับ หมายความว่าถ้ายังมีคนฟังอยู่ใช่ไหมครับหลวงพี่ เราก็ยังพูดอยู่ แต่ถ้าท่านไม่อยู่แล้ว เราก็จบได้ อันนี้ก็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 เป็นค่อนข้างฟรีสไตล์ที่ไม่ใช่สัมมนาวิชาการลักษณะเป๊ะๆเราไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะครับ ดูผู้ผู้ฟังผู้ชมเป็นเป็นพื้นฐานเป็นหลัก งั้นขออธิบายแล้วก็แนะนำตัวเองคร่าวๆอีกสักครั้งนึงครับว่าผมเป็นใครมาจากไหนนะครับ ผมชื่ออาจารย์อนุภาพชำนาญจริงๆก็ใช้คำว่าด็อกเตอร์ได้แล้วล่ะ เพราะว่าผมจบแล้ว แล้วก็วันที่แปดรับปริญญา ยื่นจบทุกอย่างนั้นกระบวนการน่าจะเรียกด็อกเตอร์ได้แล้ว ก็เป็นความภาคภูมิใจแล้วหนึ่งหนึ่งในนั้นก็คือหัวข้อวันนี้ด้วยนะ ที่จบได้อย่างไร หัวข้อวันนี้เกี่ยวข้องโดยตรงเลยว่าจบได้อย่างไรอันนี้กล้าพูดได้เต็มปาก แต่ตอนนั้นนี่เรียกว่าระส่ำระสายไม่กล้า แต่ตอนนี้ผ่านกระบวนการอ่า confirm หมดแล้วล่ะวิธีการอย่างเงี้ยมันใช้ได้ผล แล้วอาจจะเป็นสารตั้งต้นด้วยครับว่า เชื่อไม่ใช่เชื่อสิเทรนด์ของโลกมาแบบนี้แล้ว ถ้าใครทำงานวิจัยจะรู้ว่างานวิจัยในอนาคต ถ้าไม่มี เอ ไอ อยู่ในงานวิจัยในส่วนใดส่วนหนึ่งนะ เอาเลยนะ อันนี้ไม่ได้ขู่นะ <laughs> เรียกว่าเอานะ เพราะฉะนั้นข้อมูลสำคัญมากเนี่ย วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวท่านปัญญาเนี่ยท่านก็จะมาแนะนำนะครับ ผมเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Happy Training เป็นอาจารย์สอนสมาธิอยู่ที่สถาบันพลังจิตานุภาพด้วยครับ ผมเป็นอดีตวิทยากรหลายหน่วยงานนะครับมาสนใจทางด้านนี้โดยเฉพาะป.ตรีผมวิศวะป.โทผม เอ็ม บี เอ การตลาดป.เอกที่ผมจบเป็นเรื่องของพุทธจิตวิทยาตรีโทเอกเนี่ยผมจบไม่เหมือนกัน พอเกิดกระบวนการ เอ ไอ พูดง่ายว่า เอ ไอ ฮิตฮอตเนี่ยฮอตมาคนใช้เยอะมาก ผมก็เลยไปทักษะของปริญญาตรีสายวิศวกร เราจะมีวิธีการเขียน prompt เขียนอะไรได้ได้ง่ายแล้วก็เรื่องของป.โทปริญญาปริญญาโทเนี่ยครับเรื่องของการจัดการตลาดเนี่ยผมก็ยังพยายามสร้างแบรนด์อะไรบางอย่าง จนมาถึงป.เอกเนี่ยก็เรื่องของพุทธจิตวิทยาเนี่ยเราเอามารวมกันได้อย่างไรนะครับคร่าวๆเอ่อผมใช้ เอ ไอ Generative เอ ไอ หลายตัวมากแบบเสียตังค์นะครับในการที่มาใช้เรื่องของบรรยายหลักสูตรของผมเองนะผมเป็นวิทยากรโดยโดยหลักแล้วปัจจุบันผมเรียกว่าผมไปบรรยายที่ไหนเนี่ยผมจะขึ้น เอ ไอ พวกนี้ให้เห็นเลยแทบจะไม่ใช้ PowerPoint ด้วยซ้ำเป็นเป็นการมิติใหม่เป็นการบรรยายมิติใหม่ผมว่าตั้งบอกว่าระดับแรกๆของประเทศไทยเลยก็ได้ที่ใครกล้าใช้นี่เพราะผมจะถามเลยว่าผู้เข้าอบรมอยากรู้เรื่องอะไร in detail มากมายใช้เยอะครับแล้วก็สร้างเนื้อหาที่หลากหลายปรับเนื้อหาเหมาะสมกับผู้เรียนนะครับตรงตามสมัยเลยว่ารู้เรื่องอะไรนะเนื้อหาที่ทันสมัยประยุกต์ใช้มาตรฐานอะไรต่างๆเนี่ยผมใช้ทั้งหมดแล้วนะครับเป็นน่าจะเป็นวิทยากรคนแรกๆกล้าพูดได้เต็มปากเพราะว่ามันต้องผ่านการใช้มาทุกอย่างพอสมควรแล้วแล้วก็ตัวเองก็งานของตัวเองด้วยซึ่งเป็นหัวข้อวันนี้ครับที่ผมผมตั้งขึ้นมาว่าความเชี่ยวชาญของผมรวมกับสาขาอาชีพต่างๆซึ่งวันนี้ก็เป็นพระอาจารย์นะครับท่านท่านมีความเชี่ยวชาญในพระไตรปิฎกพูดง่ายๆว่าทางบาลีเนี่ยครับที่จะมาใช้ร่วมกันนะครับใช้เนื้อหา ในการ อธิบายนะฮะ Generative เอ่อ Generative เอ ไอ นะครับการอธิบายเรื่องของดุษฎีนิพนธ์ผมพยายามไปแบบเร็วๆเพื่อให้เนื้อหาท่านปัญญาเป็นหลักนะครับเพียงแค่มาอธิบายภาพใหญ่ว่าผมทำอะไรอย่างไรแล้วก็ใช้ Generative เอ ไอ ทำทั้งเล่มเลยนะครับเน้นย้ำว่าทั้งเล่มจริงๆเพราะว่าจบแล้วผมเอากระบวนการเข้าไปให้มันพรูฟอะไรบางอย่าง เดี๋ยวใครสนใจแบบนี้เดี๋ยวเราคุยกันจริงๆเราเปิดเราเปิดหลักสูตรอันนี้อยู่แล้วครับในในอนาคตอันใกล้นี้ร่วมกับครูบาอาจารย์ของเรานะครับ โอเคเดี๋ยวท่านปัญญาท่านจะอธิบายพวกนี้แต่ผมคร่าวๆให้ฟังว่าเราเรากำลังพูดถึงหัวข้อในมุมของฆราวาสอย่างผมเนี่ยเราเราเราพูดถึงปัญญาในยุคดิจิตอลแบบไหนเนี่ยมันก็เรื่องฐานข้อมูลเทคนิคการค้นหา การสาธิตการใช้เนี่ยเดี๋ยวท่านปัญญาท่านจะท่านจะแนะนำนะครับการวิเคราะห์หลักธรรมด้วย เอ ไอ เนี่ยมันใช้ได้จริงไหมเพราะก่อนหน้านี้บอกโอ้แค่วิเคราะห์อย่าว่าแต่หลักธรรมเลยหลักบ้านๆธรรมดายังยังหลอนอันนั้นอดีตนะนั่นคืออดีตมันเป็นอย่างนั้นแต่ปัจจุบันไม่ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านปัญญาท่านจะมาทำให้ดูและชวนคิดชวนคุยการจัดหมวดหมู่การตีความต่างๆเมื่อกี้ท่านก็ได้เกริ่นมาแล้วว่าแบบใช้แบบไหน นะครับการประยุกต์ใช้หลักธรรมในยุคดิจิตอลโอ้โหในยุคดิจิตอลในยุคที่ เอ ไอ มันมันวัตถุนิยมมันไปสุดแล้วมันไปสุดสุดจริงๆอะฮะเกินกว่าความคิดที่มนุษย์จะเข้าใจ ข้อมูลชุดนี้มันผ่านการพูฟจากผู้ทรงรู้มากมายนะครับผมผมเองมีโอกาสไปไปร่วมงานหรือก็ไปแลกเปลี่ยนกัน ให้ท่านผู้เชี่ยวชาญว่าความรู้ของท่านแบบนี้ผมจะใช้ เอ ไอ วิเคราะห์ความรู้ของท่านท่านลองช่วยพรูฟหน่อยสิว่าเป็นแบบไหนปรากฏว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบางที่ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่ามันเป็นแหล่งข้อมูลที่ชัดเจนมากนั้นมีความตกใจในหลายๆอย่างผู้ทรงรู้ที่มีโอกาสได้เห็นนะครับอันนี้บอกได้เลยว่า มันมันมาขนาดนี้แล้วนะครับถ้าใครยังไม่ใช้รีบรีบใช้ด่วนนะครับเราจะบูรณาการมันอย่างไร จะเผยเผยแผ่ยังไงด้วย เอ ไอ เนี่ยครับจะใช้ประโยชน์ให้มันสูงสุดแบบไหน การรักษาแก่นธรรมอันนี้สำคัญมากเลยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะตีความหมายว่าพอพระไตรปิฎกมาเรื่องของ เอ ไอ แล้ว เอ ไอ มันแปลเพี้ยนไหมผมเชื่อว่ามีการตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้มากมายบอกได้เลยว่าเรายังไงก็รักษา เอ ไอ เป็นหนึ่งในเครื่องมือการเข้าถึงได้รวดเร็วง่ายขึ้นแล้วก็มีความหมายได้ลึกซึ้งมากขึ้นอันนี้ครับเราใช้ประโยชน์ในแง่นี้แต่เราจะไม่อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเราจะไม่ไปแตะอะไรเลยก็เก็บเป็นอาหารนะครับเป็นเป็นเนื้อใช่ไหมเนื้อเขาหวานอยู่แล้วกระบวนการของเราแค่ทำให้น่าทานมากขึ้นแต่ความหวานของเนื้อมันจะไม่แตะผมกำลังพูดถึงรสรสรสพระธรรมเหมือนกันแล้วเป็นเกณฑ์กระบวนการเข้าถึงที่ง่ายขึ้น ที่เราบอกว่าก่อนนั้นเนี่ยมีการอธิบายหลักธรรมได้ง่าย เอ ไอ อ่ะจะโคตรของโคตรง่ายแล้วมันจะไม่มั่วเพราะที่ผ่านมามีความอาจเราไม่แน่ใจหรอกว่ามั่วหรือไม่มั่วแต่เราอ่าขอไม่ไม่กล่าวอ้างแล้วกันกำลังจะบอกว่าตัว เอ ไอ เขามีความเสถียรค่อนข้างมั่นใจได้ เพราะว่าคนที่ใช้อยู่ก็คือท่านปัญญานี่แหละท่านได้ confirm ตรงนี้ครับนวัตกรรมการเรียนรู้พุทธธรรม ในอนาคตน่าจะเป็นแอปพลิเคชันนะครับก็ง่ายขึ้นแล้วก็ลิงก์กับตัวพระไตรปิฎกแต่มีการกระบวนการแปลมาเดี๋ยวก็ต้องผู้ทรงรู้นะฮะต้องเข้ามามากมายเพื่อมาใช้นะครับเพื่อมาใช้แล้วก็แนวโน้มที่มันจะเป็นแบบไหนในอนาคตเดี๋ยววันนี้การสัมมนาวันนี้จะเกิดขึ้นคอนเซ็ปต์ประมาณอย่างนี้เลยก็รูปแบบเนี่ยเดี๋ยวจะมีการถามเดี๋ยวท่านปัญญา บรรยายไปแล้ว หรือใครสงสัยระหว่างระหว่างบรรยายกลัวลืมครับท่านยกมือถามเดี๋ยวผมจะมอนิเตอร์แล้วดูอยู่ แล้วก็ลองดูซิว่าประเด็นนี้น่าจะ interrupt อย่างไรเดี๋ยวดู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 ท่านเป็นหลักนะครับ แล้วก็มีการสาธิตการ search ยังไงแต่กรณีตัวอย่างถามตอบเนี่ยฮะเราเปิดโอกาสให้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 ผู้ผู้ผู้เข้าฟังได้ถามได้เต็มที่นะครับ แล้วก็เนี่ยฮะ เอ ไอ สำหรับพระไตรปิฎกเดี๋ยวดูนะครับว่าแพลตฟอร์มการเรียนรู้ต่างๆมันเป็นแบบไหน ทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ผมจะบอกนะครับนี่เป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรที่เราเรียกว่าระเบียบวิธีวิจัยปัญญาประดิษฐ์นะครับ Research and เอ ไอ Methodology ซึ่งเรานะฮะเราหมายถึงว่ามีผมมีครูบาอาจารย์ด้วย
หลวงพี่ดอย
มีครูบาอาจารย์ด้วยฮะเรียกว่าอาจารย์พี่เดี่ยวที่เราให้ให้ความเคารพนะครับท่านเป็นนักวิจัยแห่งชาติสามสิบปีมาแล้วท่านเป็นครูบาอาจารย์ของของเราทั้งสองนะครับได้สอนระเบียบวิธีวิจัยในการในการทำงานวิจัย ที่เรารู้กันก็จะมีเรื่องวิธีคุณภาพปริมาณหรือ mix method ก็คือภาษาวิธีแต่อันเนี้ย น่าจะเป็นอีกหนึ่ง methodology ใช้ว่าของโลกเลยนะครับเพราะ เอ ไอ สมัยอดีตมันยังไม่ชัดเจนแต่ปัจจุบันมันชัดเจนแล้วนะขึ้นอยู่กับว่าจะเอา เอ ไอ มาใช้ในแต่ละขั้นได้ขนาดไหนมันกลายเป็น methodology ชนิดหนึ่งซึ่งทางผมท่านปัญญามีอาจารย์สุวสันต์อีกท่านหนึ่งครับแล้วก็อาจารย์พี่เดี่ยวสี่ท่านนี้แหละครับเราจะมาทำกระบวนการเป็น methodology ใหม่ที่เกิดขึ้นมาบนโลกอันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เวอร์นะฮะเพราะว่ามันยังไม่เคยเกิดขึ้นมาเพราะก่อนหน้านี้มันยังไม่สมบูรณ์แบบปัจจุบันมันสมบูรณ์แบบแล้วเราก็เลยมีความคิดว่าเราจะสอนหลักสูตรนี่แหละว่าทำงานวิจัยให้ยังไงไม่น่าเบื่อเพราะความน่าเบื่อของงานวิจัยเข้าใจนะฮะทบทวนวรรณกรรมบทที่สองอ่านเป็นชาติเลยกว่าจะอ่านจบเหนื่อยท้อไม่อ่านแต่ปัจจุบันครับ เอ ไอ มันทำหน้าที่อ่านเราให้เราเราแค่วิเคราะห์และก็สังเคราะห์ในที่สุดแล้วเราเอาข้อมูลตรงนั้นมาทำอะไรมากกว่าคือให้เวลากับการวิเคราะห์และสังเคราะห์มากกว่าวิธีการที่ได้มาสมัยนี้มันได้มาง่ายถ้าย้อนกลับไปสมัยก่อนการได้มายากมากครูบาอาจารย์ต้องไปห้องสมุดพอระดับกลางคือไม่ต้องละอินเทอร์เน็ตแต่อินเทอร์เน็ตก็ต้องหาอยู่ดีแต่ปัจจุบันนะครับไม่ต้องเข้าอะไรเลยครับเข้า เอ ไอ เอ ไอ เขาจะไป search ได้เลยนี่คือหลักสูตรที่เรียกว่าระเบียบวิธีวิจัยและปัญญาประดิษฐ์นะครับ Research and Methodology ที่เราจะร่วมกันทำมาเพื่อให้เกิดกระบวนการเอางี้แบบใหม่ของจะใช้คำว่าของโลกก็ไม่เกินจริงนะแต่มันใช้ได้เลยเพราะเพราะตอนนี้ยังไม่มีใครกล้าใช้เพราะแค่ใช้ เอ ไอ ช่วยช่วยระบบช่วยแต่ยังไม่เป็นระเบียบวิธีวิจัยเลยแค่เป็นเครื่องมือช่วยแต่ละบทซึ่งเนี่ยฮะที่ที่ที่เราจะมาวันนี้สัมมนาวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของระเบียบวิธีวิจัยซึ่งท่านปัญญาจะแสดงให้เห็นนะครับเอาละผมไปเร่งรีบมากเพื่อให้พวกเราไม่ต้องมาเสียเวลากับผมมากเพื่อจะได้เข้าใจเนื้อเนื้อว่าสิ่งที่ผมทำคืออะไร อ่าส่วนสำคัญครับวันนี้ก็สัมมนาวันนี้ครับอยากให้ทุกท่านได้เปิดใจนะครับว่าเออ เอ ไอ มันสำคัญแล้วผมเองก็ไปร่วมกับหลายสาขาอาชีพมากแล้วผมก็จะเปิดอย่างเงี้ย ทุกอาทิตย์เลยครับว่าไปร่วมกับใครใช้ เอ ไอ แบบไหนท่านปัญญาเองท่านมีความเชี่ยวชาญทางด้านพุทธศาสนาอยู่แล้วปัจจุบันพอๆกันก็คือ เอ ไอ ไม่แน่ใจเดี๋ยวให้ท่านบอกเองนะว่าระหว่าง เอ ไอ กับพุทธศาสนาเนี่ยท่านเชี่ยวชาญอะไรมากกว่ากันเพราะมันจะมีคำพูดอะไรนะ อะไรนะคอมพิวเตอร์ถามอะไรโยมอะไรนะธรรมะถามไอ้คอมพิวเตอร์ถามพระธรรมะถามโยมอะไรอย่างนี้ จะมีคำแบบฆราวาสมาสอนธรรมแล้วพระทำอะไรอยู่ นะครับเดี๋ยวก็ให้พวกเรานะครับเชิญต้อนรับนะครับด้วยเรียกว่ากราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมๆกันนะครับกราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
ครับเจริญพรพี่หนึ่งครับผม ครับเจริญพร อ่าทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพูดคุยกันแบบอย่างที่พี่หนึ่งว่าครับ ก็จะพูดกันสบายๆ โดยที่อ่าเรามีอะไรก็ถามชักถามได้ตลอดนะครับ มีข้อสงสัยแต่ว่า อ่าขอย้ำอีกนิดนึงก็คือ วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่อง เอ ไอ อะครับ ไม่ใช่แค่ฟังอย่างเดียว เพราะว่ามีการสาธิตนะพี่หนึ่ง มีการสาธิตแล้วก็มีการจำแนกแจกแจงว่า เอ ไอ กับอ่า กับพระไตรปิฎกเนี่ยมันเข้า มันเข้ากันได้ขนาดไหน แล้วก็มีความน่าเชื่อถือได้ขนาดไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยครับมีอ่าจะต้องจะต้องใช้สามอย่างวันนี้ในงานสัมมนาหนึ่งก็คือต้องหูฟังฟัง สองก็คือตาต้องดูด้วยว่าเออใช่หรือไม่ แล้วก็สามคือพิจารณาด้วยจิตใจด้วยสติปัญญาเรา ดังนั้นจึงมีคำสัมมนาวันนี้เกิดขึ้นก็คือพุทธปัญญานุภาพ คือเราจะใช้พระไตรปิฎกหรือว่าพุทธธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยแหละเป็นตัวตั้ง แล้วก็ต้องใช้ปัญญาด้วย แล้วมันจึงเกิดอานุภาพของทุกคน แล้วก็เอาไปใช้งานได้จริงนะครับ อันนั้นก็จะขอเกริ่นอีกนิดนึงนะครับ วันนี้ก็จะเปิดการสัมมนาพวกเราสามคนนะครับ ไม่ใช่สิ หนึ่งรูป หนึ่งคน แล้วก็ หนึ่ง หลักธรรม <laughs> จึงเกิดเป็นพุทธปัญญานุภาพครับ
เออ
ทำไมถึงจังต้องพูดอันนี้ครับทำไมต้องเกริ่นอันนี้ เพราะว่า ในการแสดงธรรมของพระพุทธเจ้าแต่ละครั้งหนึ่งครับ ก็จะมีเขาเรียกว่า อนุปุพพิกถาคือขั้นตอน หรือว่า จะดูอินทรีย์ของแต่ละท่านก่อนว่าอินทรีย์ขนาดไหน เราย้อนไปครั้งสมัยพุทธกาลนิดหนึ่งทุกท่านก็คงได้ยินคำนี้แหละ ว่าตอนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้หรือว่าจะตรัสจะจะโปรด วินยสัตว์เนี่ยครับท่านก็พิจารณาแล้วก็โห แบบสิ่งที่ท่านได้มาเนี่ยมันยาก การที่ท่านปฏิบัติมาระยะเวลาหกปีแล้วก็ กว่าจะได้เขาเรียกว่าอนุตตรสัมพุทธิญาณได้เนี่ยมันไม่ง่ายเลยวิธีการดับกิเลสเนี่ยครับดังนั้นพระพุทธพระพุทธองค์ก็ทรงดูอินทรีย์ของแต่ละคนว่าจะสอนยังไงในอินเดีย คนในอินเดียก็มีความเชื่อที่หลากหลายมากมีความ มีความเชื่อมีมีประเพณีมีวรรณะมีคือคือสะสมมาไม่รู้ตั้งกี่ภพกี่ชาติแล้วอะครับอันเนี้ยดังนั้นพระพุทธองค์ก็เลยมองว่าเออไม่น่าจะสอนได้นะคนเนี้ย ก็เลยเงียบไปเลือกที่จะไม่สอนเลือกที่จะไม่เปิดเผยเลือกที่จะไม่เผยแพร่แล้ว แต่พอที่หลังนะครับก็จะมีอ่าท้าว หรือผู้ที่คาดหวังมีความคาดหวังกับการ เจ้าจึง พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเถิด เพราะว่าสัตว์ทุกคนก็อินทรีย์ไม่เท่ากันแล้วพระเจ้าก็ทรงพิจารณาแล้วก็เห็นสิ่งนั้นจริงด้วยว่าทุกคนนะครับมันจะมีข้อดีข้อเสียของแต่ละคนไม่เหมือนกันอินทรีย์ไม่เหมือนกันก็จะมีทั้งคนที่สอนสอนแล้วรู้ทันทีบางคนก็แค่ต้องสอนจากต้นจากปลายต้องอธิบายจากต้นจากปลายแล้วก็จึงเข้าใจบางคนจะต้องจงมือทำพาปฏิบัติด้วยจึงเข้าใจบางคนก็ฟังไว้เพียงแค่ความรู้บางคนก็โอเคแค่มีการส่วนร่วมก็แล้วแต่ ดังนั้นนะครับเอ่อธรรมะของพระพุทธองค์จะมีไม่เท่ากัน แล้วก็ต้องเลือกในการสอน ดังนั้นพระพุทธเจ้าก็จะมีการสร้างแรงจูงใจเขาเรียกว่าอนุปุพพิกถา ในอนุปุพพิกถาก็จะประกอบไปด้วย เอ่อหลักๆก็คืออ่าห้าขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็จะเรียกว่าทานกถา คือพูดถึงเรื่องการให้ พูดถึงเรื่องของการแบ่งปัน พูดถึงเอ่อบริจาค พูดถึงการเสียสละ อันนี้คือเบสิกของการที่เอาหลักธรรมมาใช้ในชีวิตประจำวันเลย ง่ายที่สุด คือทุกคนจะทำอะไรครับ ให้คนอื่นเนี่ยง่ายมาก อ่ะ อันนี้ฉันฉันมีของฉันให้ แต่ว่าในคำว่าทานกถาตัวเนี้ยครับ ในคำว่าทานะหรือว่าทานตัวเนี้ย ไม่ใช่แค่ให้เงินหรือว่าทรัพย์สมบัติอย่างเดียว ทุกคนสามารถให้ได้ วิทยาทาน อันเนี้ยเปิดให้ความรู้ก็วิทยาทานเหมือนกัน อันนั้นก็เป็นทาน อ่า แล้วก็ไม่ใช่ขนาดนั้น ก็คือ การเผยแผ่ อันนี้ก็อยู่ในหมวดทานนะครับ อ่า มันมีหลายอย่างมากในหมวดของทาน ในหมวดของต่อไปก็คือยากกว่านี้อีกหน่อยคือศีลกถา พูดถึงเรื่องของศีล หรือพูดถึงวินัย หรือพูดถึงเรื่องของขอบขอบเขต พูดถึงเรื่องของกฎหมาย พูดถึงระบบสังคม อันนี้จะยากขึ้นหน่อย เพราะว่าการให้มันง่ายกว่าการปฏิบัติ การปฏิบัติทีนี้ก็เรียกว่าการปฏิบัติตนนะครับ ปฏิบัติสำรวมกายวาจา อันนี้ก็อีกยากขึ้นหนึ่ง ถ้าอีกคนหนึ่งไม่สะใจ โอเคศีลกถาคือฉันทำได้อยู่แล้ว ก็ไปที่สักกกถา ก็คือสร้างแรงจูงใจก็คืออย่างเช่น แสดงถึงคำสวรรค์ แสดงถึงผลของการกระทำความดี ว่าถ้าคุณให้ทาน ถ้าคุณให้